โดยที่ฉันลงชื่อเอาไว้
ใส่ปุ๋ยจ้ะ
เธอคนเดียวที่พลาดดวงใจ ไม่มีวันเปลี่ยนใจไป
ใส่ปุ๋ยผัก
มอบให้ใครเลย ใจของฉัน มีเจ้าของ โดยที่ฉันลงชื่อเอาไว้ ให้เป็นเธอคนเดียวที่พลาดดวงใจ ไม่มีวันเปลี่ยนใจไป มอบให้เพียงเธอ โอ้ โอ้
เราจะ
ครบเครื่องเรื่องราวในรายการตะวันออกบอกข่าวทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกคลื่นอ่าวไทยบูรพาสำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ด
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะกับในเรื่องของกรมควบคุมโรคค่ะเขาได้แนะนำเคร่งครัดนะคะให้ใส่แมสเนี่ยสองชั้นเข้าแหล่งชุมชนค่ะซึ่งกรมควบคุมโรคนะคะก็เผยค่ะว่าปัจจุบันเนี่ยการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะมาจากการแพร่ระบาดของเชื้อสองสายพันธุ์หลักค่ะก็คือสายพันธุ์
เราจะถอนไม้อีกแล้ว
เดลต้าแล้วก็สายพันธุ์อัลฟานะคะซึ่งเชื้อไวรัสนี้เนี่ยก็จะติดต่อได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วค่ะการใส่หน้ากากอนามัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะช่วยลดการแพร่เชื้อแล้วก็ป้องกันการรับเชื้อได้เป็นอย่างดีค่ะควรสวมหน้ากากนะคะตลอดเวลาทั้งอยู่ทั้งที่อยู่ในทั้งขณะอยู่ในบ้านนะคะแล้วก็นอกบ้านค่ะโดยยึดหลักสามถูกก็คือถูกเวลาถูกวิธีถูกชนิดนั่นเองนะคะแล้วก็ในบ้านเนี่ยเป็นพื้นที่ปิดค่ะสามารถใส่หน้ากากอนามัยนะคะหรือว่าหน้ากาก หรือว่าหน้ากากผ้าเนี่ยหนึ่งชั้นก็เพียงพอนะคะแต่ว่าหากต้องไปในแหล่งชุมชนนะคะเช่นตลาดสดตลาดนัดหรือซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยขอให้ใส่อย่างน้อยสองชั้นนะคะ โดยใส่หน้ากากทางการแพทย์เนี่ยไว้ด้านในแล้วก็สวมใส่หน้ากากผ้าเนี่ยไว้ด้านนอกค่ะก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ป้องกันเชื้อได้เป็นอย่างดีนะคะ มาต่อกันที่ค่ะผู้ประกันตนมสามสามนะคะที่ตกหล่นเยียวยารอบแรกค่ะไม่ต้องกังวลไปนะคะวันที่สิบสามสิงหาคมนี้ค่ะจะมีการโอนเงินอีกรอบนะคะซึ่งโครงการเยียวยานายจ้างและผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามค่ะในกิจการที่ได้รับผลกระทบนะคะจากมาตรการของรัฐในพื้นที่ควบคุมสูงสุดแล้วก็เข้มงวดค่ะตามที่ครม.นะคะเขามีมติอนุมัติมาตรการเยียวยาในกลุ่มแรงงานค่ะที่ได้รับผลกระทบจากการประกาศเคอร์ฟิวแล้วก็น็อกดาวน์นะคะ โดยเริ่มจ่ายเงินรอบแรกเนี่ยไปแล้วในเมื่อวันที่ สี่ถึงหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันละ หนึ่ง ล้านคนนะคะ โดยโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ค่ะพร้อม โดยโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์นะคะ เลขบัตรประจำตัวประชาชนผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ค่ะ ใน เก้า ประเภทกิจการนะคะ พื้นที่ สิบ จังหวัดค่ะ ได้รับเงินโอนคนละ สองพันห้าร้อย บาทไปแล้วนะคะ จำนวน หนึ่งล้านแปดแสนสองหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด คนค่ะ ทั้งนี้นะคะก็ยังมีผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม อีกจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกร้อยสิบสาม คนค่ะ ที่โอนเงินไม่สำเร็จนะคะ ด้วยสาเหตุเนี่ยยังไม่ผูกพร้อมเพย์เลขบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าสิบแปด คนค่ะ แล้วก็มาจากสาเหตุอื่นๆอีกนะคะ เช่นบัญชีปิดนะคะ ไม่มีความเคลื่อนไหวค่ะ จำนวน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบสาม คนนะคะ แล้วก็ผูกพร้อมเพย์กับเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็สาเหตุอื่นๆเนี่ย ซึ่งทำให้ท่านนะคะ ไม่ได้รับเงินช่วยเหลือทันในการโอนเงินรอบแรกนั่นเองค่ะ แล้วก็ในกลุ่มของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะคะ ที่ตกหล่นในการโอนเงินรอบแรกนี้ค่ะ ขอให้ท่านนะคะ เร่งตรวจสอบข้อมูลตนเองค่ะ หากว่าเช็คแล้วนะคะ ว่าเงินยังไม่เข้าบัญชีเนี่ย ว่าเงินยังไม่เข้าบัญชีนะคะ ก็ให้รีบไปติดต่อธนาคารด่วนเลยนะคะ ท่านที่ยังไม่ผูกพร้อมเพย์เลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ ก็ให้รีบนะคะ ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชนค่ะ โดยสามารถนะคะทำธุรกรรมผ่านแอปพลิเคชันต่างๆของธนาคารค่ะที่ท่านมีนะคะบัญชีอยู่ หรือว่าที่ปิดบัญชีไม่เคลื่อนไหวแล้วเนี่ยก็ให้ดำเนินการเปิดบัญชีแล้วก็ผูกพร้อมเพย์เลขบัตรประจำตัวประชาชนให้แล้วเสร็จนะคะก่อนวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เพื่อรอรับเงินช่วยเหลือเยียวยา ซึ่งสำนักงานประกันสังคมเนี่ยก็จะโอนให้อีกรอบค่ะในวันศุกร์ที่ สิบสาม สิงหาคมนี้ค่ะ
ลืมใส่
มาต่อกันที่เงินช่วยเหลือนักเรียนนะคะ คนละ สองพัน บาทค่ะ ทุกระดับชั้นนะคะ ของสถานศึกษาทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนค่ะ
เพิ่ม
ทั้งในสังกัดและก็นอกสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
ออกซิเจน
ก็ตั้งแต่ชั้นอนุบาลค่ะ ประถม มัธยมศึกษา ปวช ปวส นะคะ ซึ่งจะให้สถานศึกษาเนี่ยจ่ายตรงแก่นักเรียน นักศึกษาหรือว่าผู้ปกครองแล้วแต่กรณีนะคะ ในรูปแบบของเงินสด หรือว่านำเข้าบัญชีธนาคารนั่นเองค่ะ
มะละกอ
ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข้อมูลข่าวสารรวมถึงสาระดีๆกันต่อค่ะ
มะละกอ อืม
เจ็บในใจ
โอ้
ใจ
เป็นไงดี
ทรมานตอบให้ย้ำเกินกว่าจะใครเข้าใจ
นี่เดี๋ยวจะทำ ไม้ ปักไอ้นี่ ถั่วฝักยาวถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว อันนี้ใบหญ้านะหญ้ายาง น่าจะเป็น โอ้ย แตงกวาเนี่ย หนวดเธอเนี่ย โอ้ย มาเกาะทำไม อยู่ข้างล่างนี่แหละ ไม่ต้องขึ้นไป เลื้อยไปข้างล่างนี่ จะไปเกาะเขาทำไม นู่น นี่ก็ถั่วฝักยาว ตรงนู้นอีกหนึ่งต้น เป็นไงคะ
ฮ่า
ได้เหงื่อ
ได้เหงื่อได้เหงื่อ
นี่ ดอกกุหลาบ ฮ่า ชื่นใจ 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 ลูกสาว ส่งมาให้ บ้านลูกสาว ดอกงาม ปลูกเป็นเรื่องเป็นราว ของเรา ไม่ค่อยได้ดูแล นี่ เศรษฐี เศรษฐีเรือนนอก เรือนนอก เศรษฐีเรือนใน นี่ไม่แอบ ไม่แอบ ไม่แอบขึ้น อันนี้เล็บคุดด่าง เล็บคุดด่าง เดี๋ยวนี้เขานิยมตระกูล พืชด่าง นี่ เริ่มออกลายสวยแล้ว อันนี้เพิ่งได้มา อะไรนะ ป้องกันโควิด คนที่ติดแล้วถึงจะกินได้ ตอนนี้ตอนนี้ เขาเพิ่งให้มา ทุเรียนนี่กำลังแตก ซื้อมาแล้วก็ ใบร่วงหมดเลย สองต้น ปลูกมา อันนี้รอบที่สามแล้ว อันนี้มันเป็น ยอดเสียบ ยอดเสียบมา รอบที่สามแล้ว นี่ อันนี้ก็จะมีฟักทอง เดี๋ยวจะปลูกฟักทอง เดี๋ยวให้มันโตไอ้นี่หน่อย กำลังเพาะฟักทอง ว่างาม เดี๋ยวต้องเอาดินมาใส่ตรงนี้ พริก กำลังออก พริกกำลังออก พริกแมวพริกแมว พริกแมวพริกแมว สามวันมาเก็บ ก็พอได้ไปตำน้ำพริกกินกัน ต้องเก็บมันบ้าใบ ดูนะ ดูต้นนะ สูงกว่าคนอีก ต้น สูงใหญ่มาก สูง
เจงผลไม้มาวางไว้ทำไมเนี่ย
เดี๋ยวจะทำ ซุ้มให้ ถั่วฝักยาว นี่ มันกระเด็นมา ดอก ดอกไอ้เนี้ย ลมมันพัดมันกระเด็น จะได้ขึ้นไง นี่กำลังออกดอกกัน เดี๋ยวเอาปุ๋ยมาให้อีกนะ นี่ต้นนี้ต้นนี้ อันนี้พริกขี้นก ขึ้นเอง อันนี้ไม่ได้ปลูก โอ้ย เดี๋ยวเย็นนี้ เย็นนี้ได้ เก็บพริก สามวันมาเก็บครั้งหนึ่ง โอ้ แดด ที่พักผ่อน เอาปืนมา เผื่อเอามา วันนี้ให้ปุ๋ย ปุ๋ย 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 ไป ทำต่อให้เสร็จ
ไม่ต้องรู้คำตอบ
โอเคค่ะ
ต้องรู้เลยว่าเธอนั้นคิดอย่างไร ไม่อยากจะเสีย